สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม Byllie The Kid จะมาทำการรีวิวเกม Wonderland Online Mobile ซึ่งตอนนี้เนี่ยเกมก็ได้เปิดมาเป็นเวลาเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะทุกคน หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยนะครับว่า เอ๊ะทำไมทุกคนเนี่ยเลเวลขึ้นเกือบร้อยกันแล้ว หรือบางคนเนี่ยทำการจุติเรียบร้อยแล้ว ก็ผมบอกได้เลยนะครับว่ามาจากกิจกรรมเติมเงินนั่นเองทุกคน ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับเกม Wonderland Online เนี่ยอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวกิจกรรมการเติมเงินนั่นเอง ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยจะหมดภายในวันที่ หก ตอนเที่ยงคืนนะครับทุกคน โอเคมาดูกันที่เรื่องแรกนะครับ ก็คือการเติมเงินครั้งแรกในเกมเนี่ยได้เพชรเขียวคูณสอง อันนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ เนื่องจากเพื่อนๆเนี่ยต้องตัดสินใจในการเลือกแพ็คนั่นเอง กิจกรรมที่สองนะครับก็คือกิจกรรมซื้อเพชรเขียวครั้งแรกในเกมเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถได้รับไอเทมเลยนะครับ ก็คือยาคูณค่าประสบการณ์ ห้า เท่ากับกำไลซากุระเริงระบำนะครับ ต่อมานะครับกิจกรรมที่สามก็คือ เมื่อเพื่อนๆเนี่ยซื้อเพชรเขียวครบตามกำหนดในเกมเนี่ยเพื่อนๆก็จะรับไอเทมตามลำดับไปครับ อย่างเช่นเมื่อเพื่อนๆเติมครบ หกร้อย เพชรเขียวเนี่ยก็จะได้รับบัตรคูปองสีฟ้าแล้วก็กริปหูแมวนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆเติมถึง หนึ่งพันสองร้อย กับ สองพัน เนี่ยก็ได้รับไอเทมตามนี้เลย และเมื่อเพื่อนๆเติมเพชรเขียวครบ สี่พัน เนี่ยก็ได้รับไอเทมตามนี้ ถ้าใครเติมผ่าน Paymall เนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มที่สุดนะครับ เนื่องจากเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับไอเทมจากที่กล่าวมา สอง ข้อเมื่อกี้ เมื่อเติมผ่าน Paymall ครั้งแรกเนี่ยก็จะได้รับน้ำยา เอ็กซ์ พี ห้า เท่านะครับในจำนวน สอง ชิ้น เมื่อเพื่อนๆเติมผ่าน Paymall เนี่ยก็จะรับของรางวัลเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะ เมื่อซื้อเพชรเขียวครบตามกำหนดนะครับ อย่างเช่นขั้นแรกเนี่ยคุณต้องเติม สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ก็ได้รับของรางวัลเป็นหุ่นไม้กับยาน้ำหุ่นไม้นะครับ และเมื่อคุณเติมเพิ่มไปอีก ห้าร้อยสี่สิบ บาทเนี่ยก็ได้รับของรางวัลตามนี้ เมื่อยอดเติมของเพื่อนๆสูงเนี่ยก็ได้รับของรางวัลตามลำดับขั้นนะครับ และเมื่อเพื่อนๆเติมครบ หกพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ยก็ได้รับของรางวัลทุกลำดับขั้นนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด เมื่อเติมผ่าน Paymall เนี่ยทุกๆ หนึ่งร้อย บาทมีโอกาสสุ่มได้รับของต่างๆตามนี้ เดี๋ยวผมจะมาสรุปท้ายคลิปนะครับว่าเราควรเติมถึงเท่าไหนดีนะครับโอเค เดี๋ยวไปดูของรางวัลที่ผมได้รับกันก่อน ปรึง ผมทำการเติมเงินเรียบร้อยนะครับ ของรางวัลเนี่ยก็จะเด้งเข้าตัวอัตโนมัติเลยนะสำหรับการเติมในเกม โดยเพื่อนๆเนี่ยควรเคลียร์ของในตัวให้เรียบร้อยนะครับ ให้มีช่องว่างพอกับจำนวนที่จะรับ เนื่องจากถ้าเพื่อนๆช่องเต็มเนี่ยของมันจะส่งมาไม่ได้นะครับ ต้องให้เพื่อนๆเนี่ยติดต่อทีมงานทำการแก้ไขนะครับ โอเค เมื่อได้รับของมาครบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าแต่ละอย่างเนี่ยทำอะไรได้บ้าง เริ่มที่การ์ดแรกชุดมีปีกนะครับ ก็ชุดมีปีกเนี่ยแต่ละอย่างจะบวก status ที่ค่อนข้างต่างกันนะครับ ของรางวัลก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ จะมีเพชรคริสามสิบสอง แล้วก็ชุดต่างๆนะครับ โดยเพชรคริเนี่ยจะเอาไปหลอมอาวุธต่างๆได้นะครับ ก็จะทำให้มีโอกาสติด critical มากขึ้น โดยชุดเนี่ยมีรูปร่างที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็คือสวยนั่นแหละเอาง่ายๆ เดี๋ยวผมเนี่ยจะนำชุดนี้ไปเย็บกับชุดอื่นๆนะครับ เพื่อเอาชุดนี้เนี่ยเป็นรูปร่างแล้วก็เอาชุดอื่นเนี่ยเป็นค่า status ในส่วนของหูแมวเนี่ยก็คือจะมีรูปร่างประมาณนี้ แล้วก็มีหางด้วย ในส่วนของหูแมวเนี่ยก็จะไม่ได้เพิ่ม status หรือว่าอะไรนะครับ ก็ใส่เล่นๆเป็นแฟชั่น ในส่วนของแคปซูล เอ็กซ์ พี เนี่ยก็คือกดแล้วได้ เอ็กซ์ พี เลยนะ ก็เวลเราก็อัพเรื่อยๆเลย ตามนี้ ปึ๊บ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  อันต่อมานะครับก็เป็นคูปองสีฟ้านะ สามารถแลกยา เอ็กซ์ พี คูณสอง หุ่นไม้ แล้วก็ยาน้ำหุ่นไม้สองเท่า ซึ่งยาคูณ เอ็กซ์ พี หุ่นไม้เนี่ยใช้ได้แค่หุ่นไม้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถนำไปใช้กับเก็บเลเวลได้ แล้วก็ยาคูณปกติเนี่ยไม่สามารถได้ประสบการณ์หุ่นไม้มากขึ้นด้วยนะครับ ให้จำเอาไว้นะ ก็เมื่อกดใช้เนี่ยมันจะไปอยู่แถบทางด้านขวามือนะครับ ยาคูณนี้เนี่ยจะใช้เมื่อเราฝึกหุ่นไม้เท่านั้นนะครับ ถ้าเราเดินปกติเนี่ยเวลามันจะไม่ลดเนาะ ก็ในส่วนของคูปองสีฟ้าเนี่ยผมมองว่าอันนี้นะครับก็ค่อนข้างดีเนาะ ต่อมานะครับคูปองสีเงินมีเพชรยมบาลเพชรคิยี่สิบแปด แล้วก็ยา เอ็กซ์ พี คูณสิบนะครับ ในส่วนของคนที่ชอบใส่ชุดหลอมหรือว่าชุดเซตนะครับ แลกเพชรยมบาลเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ ต่อมานะครับก็คือคูปองสีทอง ในนี้ครับก็จะมีผลึกขมุกขมัวแท้ ยาศักยภาพแฝงแน่นอน แล้วก็ยา เอ็กซ์ พี คูณสิบ ขวดเลือดขวดเวทนะครับ ก็ถ้าใครที่ไม่ชอบเสี่ยงดวงเนี่ยในการอัพศักยภาพเนี่ยก็ให้แลกมานะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบในการตีบวกใส่อาวุธใส่ชุดเซตแบบชุดหลอมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ให้แลกผลึกขมุกขมัวแท้มานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าว่าการเติมแบบไหนนะครับ คุ้มที่สุด ตอนนี้นะครับมีการเติมสองช่องทางด้วยกันก็คือ ตัดผ่านในเกม ไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือว่า Android นะครับ หรือว่าการเติมผ่าน Playmall ก็คือเติมผ่านหน้าเว็บ ผมบอกได้เลยนะครับว่าการเติมผ่าน Playmall เนี่ยคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ เนื่องจากเพื่อนๆเนี่ยจะรับรางวัลถึงสองต่อด้วยกัน ก็คือทั้ง Playmall แล้วก็ทั้งในเกม ต่อมานะครับคำถามที่ใครหลายคนเนี่ยอยากรู้นะครับ ก็คือเติมเท่าไหร่คุ้มที่สุด คำว่าคุ้มของแต่ละคนเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่เท่ากันนะครับ บางคนเนี่ยอยากจะเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟ อยากจะเป็นที่หนึ่งของ พี เค บางคนแค่อยากเล่นง่ายขึ้น มีตัวช่วยมากขึ้น บางคนแค่เติมเพื่อสนับสนุนตัวเกมนะครับ โอเค ก็คำว่าคุ้มของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะมาบอกค่าเงินต่อของนะครับ แล้วก็ความสำคัญของของนะครับ การที่เติมเงินผ่าน Paymall เนี่ย คุณจะได้ สอง กิจกรรมนี้ก็คือเติมเงินครั้งแรกในเกม เติมเงินครั้งแรกใน Paymall ยกตัวอย่างเช่นคุณเติมเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ของที่คุ้มๆที่คุณจะได้รับก็คือบัตรเกาะฝึกวิชา สอง ชิ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณจะได้รับในเกมด้วยก็คือยาอวยพรศักยภาพนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มความเก่งของตัวละครไปได้อีกหนึ่งระดับนะครับ ก็ถ้าใครดวงดีเนี่ยก็จะเก่งได้เลยนะ สำหรับเรทต่อไปนะครับ ก็คือประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทเนี่ย ผมมองว่าเรทนี้นะครับ มีของรางวัลที่คุ้มค่ากับราคาที่เติมมากที่สุดนะครับ ก็เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับคูปองแลกของสีเงินสีทองสีเขียวนะครับ ซึ่งตรงนี้จะทำให้ตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยสามารถพัฒนาไปได้ไกลมากนะครับ สำหรับคนที่เติมครั้งแรกปั้งเดียวหมื่นเลยเนี่ย ผมมองว่ามันคุ้มค่าตรงที่เพชรครั้งแรกเนี่ยได้คูณสองครับทุกคน ตรงนี้นะครับจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยประหยัดเพชรเขียวได้มากเลย เพราะว่าเพชรเขียวเติมครั้งเดียวเนี่ยเพื่อนๆมีกินมีใช้ไปอีกหลายเดือนเลย ก็คำถามต่อมานะครับก็คือเติมตังมาซื้ออะไรคุ้มที่สุด คำถามนี้นะครับตอบได้ยากมากเพราะว่าความคุ้มค่าของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน ผมจะคัดของที่คุ้มค่ามากที่สุดในการเติมตังมาใช้แล้วกันนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆจะซื้อเนี่ยก็ขอให้รีบซื้อนะครับ เพราะว่าในช็อปเนี่ยลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะตอนนี้ เปิดมาหน้าแรกของ Item Mall เนี่ยเราก็เจอของลดราคาแล้วนะฮะทุกคน โดยในหน้าแนะนำเนี่ยมันจะมีของสุ่มมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะรีเซ็ตทุกเที่ยงคืนนะครับผม ในหน้าแนะนำเนี่ยถามว่าคุ้มไหมผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ยาเร่งศักยภาพ หนึ่งอันเนี่ยราคา ห้า เพชรเขียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เขาขายกันในเกมเนาะ เขาขายกันในเกมเนี่ย ห้า อันที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เพชรเขียวนะครับ ก็ตกอันละประมาณ สามสิบสาม เพชรเขียวเลยทีเดียว แต่ว่าหน้าแนะนำเนี่ยเมื่อเราซื้อแล้วนะครับ ราคามันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง ยกตัวอย่างเช่นยาเร่งศักยภาพ หนึ่ง อันเนี่ยราคา ห้า เพชรเขียว เมื่อเราซื้อไปแล้วนะครับ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แท็บที่สองเนี่ยมันก็คือสกอร์เสริมอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ จะเห็นได้ว่าราคามันค่อนข้างถูกมากนะครับ แต่ว่าในการอัปเกรดขั้นอุปกรณ์เนี่ยบอกเลยว่าใช้ค่อนข้างมากนะครับ ก็ถ้ามันขึ้นมาเนี่ยก็ให้กดซื้อไว้ ถ้าคนมีงบประมาณเนี่ย อันเนี้ยก็ควรลงทุนนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยเมื่อซื้ออันแรกใช่ไหมมันหนึ่งเพชรเขียว อันนี้มันขึ้นมาเป็นสองเพชรเขียวนะฮะ ต่อมามงกุฎเปล่งแสงนะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยมันสองร้อยห้าสิบเพชรเขียว แต่ว่าผมเนี่ยทำการซื้อไปเมื่อคืนนะครับ แต่ว่าไม่ได้ตัดคลิปไว้ ซึ่ง status ของของเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะ ถือว่าเอามาใช้ได้เลยนะครับ ก็ในราคา สองร้อยห้าสิบ เพชรเนี่ยอาจจะแพงเท่า Item Mall นะครับ แต่ผมคิดว่ามันคุ้มค่าที่จะดึงนะ เมื่อตัวละครของเพื่อนๆและขุนพลเก่งเรียบร้อยนะครับ อานม้าเนี่ยเป็นสิ่งที่จะทำให้ตัวละครของเพื่อนๆเนี่ย อัปเกรดไปได้อีกระดับหนึ่งนะครับผมก็ถ้ามันตรงสายเนี่ยแล้วเพื่อนๆมีงบก็ให้ดึงนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นชุดของ Item Mall นะครับ ก็คือจะมีชุดกังฟูกับชุดปีกม่วง ซึ่ง สอง อันนี้นะครับ เมื่อตีบวกเนี่ยก็จะได้ค่า Attack หรือว่า Magic Attack เนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ได้ค่า เอช พี เนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วย โดยของทั้งสองอย่างนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้แค่ต้นเกมถึงกลางเกมเท่านั้น แล้วก็จะมีหูแมวทองคำที่เพิ่ม speed อีกด้วย ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ต่อมานะครับ มันก็จะมีกล่องลึกลับอันนี้ เมื่อเรากดเนี่ย มันก็จะสุ่มของในนี้นะครับ หนึ่งชิ้น ของที่น่าสนใจเนี่ยก็คือเซตนักฆ่า เซตอัศวิน เซตปราชญ์ แล้วก็เซตผู้รู้นะครับ โดยผมมองว่าของในกล่องนี้นะครับ ค่อนข้างมีราคาแพง ถ้าใครดวงซวยๆเนี่ย ผมบอกเลยว่ามีเกินหมื่นเพชรนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าของชุดนี้นะครับ สามารถเอาไปหลอมแล้วก็จะได้ status คูณสอง ซึ่งค่อนข้างดีเหมือนกัน ต่อมานะครับในแท็บของอาวุธ อาวุธใน Item Mall เนี่ย ข้อดีก็คือมีค่า Critical นะครับ ซึ่งเมื่อเราตีบวกด้วยคูปองพัฒนาเนี่ย ค่า Critical ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นมาได้ ก็จะมีคาถาที่น่าสนใจก็คือคาถานี้ บวกค่า Magic Attack นะครับ แล้วก็มีค่า Critical ด้วย ให้ตัวเวทใส่เนี่ยบอกเลยว่ายิงโป้งป้างทีเดียวหายหมด ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราย้ายไปดูที่แท็บอุปกรณ์ ซึ่งแท็บนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าแรกๆเนี่ยเลื่อนผ่านมาก่อนเลยครับ มาสะดุดที่ตรงนี้ ถุงโชคเครื่องมือก็คือใครเนี่ยที่ชอบทำชุดพังบ่อย ชอบตีมอนข้ามเลเวลเนี่ย สามารถสุ่มหาประแจเนี่ยเพื่อเอาไปซ่อมก่อนที่จะพังได้นะ ต่อมานะครับก็คือยาเร่งศักยภาพ ซึ่งยาเร่งศักยภาพเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ status มากขึ้น ต่อมานะครับคือคูปองพัฒนามาในแบบแพ็คสาม ก็คือ สาม อันเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เพชรเขียว ผมบอกเลยว่าคูปองพัฒนาเนี่ยดีมากๆนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้มันลดราคาอยู่ ซึ่งของใน Item Mall เนี่ยต่อการบวกหนึ่งขั้นเนี่ยมันจะ step up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นบวกหนึ่งเนี่ยก็จะใช้คูปองพัฒนาหนึ่งใบนะครับ บวกสองก็จะใช้สองใบ แล้วมันก็จะทบไปเรื่อยๆนะครับ ก็ คำแนะนำของผมนะครับก็คือให้หยุดที่บวกห้าหรือบวกหกนะครับ ก็เท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะใช้งานเนาะ คูปองพัฒนาเนี่ยบวกแล้วไม่มีวันแตกนะครับ สิ่งที่คุ้มค่าที่สุดใน Item Mall นะครับก็คือกังหันไม้ไผ่ อันนี้นะครับจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยวาร์ปไป map ที่ไม่เคยไปได้ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็จะใช้ scroll ตอนต้นเกมเนี่ยวาร์ปไปได้เลยนะครับ ต่อมา จี พี เอส นะครับ จี พี เอส เนี่ยก็ดีมากๆเลยนะฮะเพราะว่าบาง map เนี่ยต้องใช้ระยะเวลาในการเดินที่นานนะครับ แล้วก็ไม่มีวาร์ปลงไปถึงจุดๆนั้น จี พี เอส เนี่ยก็จะช่วยลดระยะเวลาได้ ต่อมานะครับไอเทมที่ดีที่สุดในเกมสำหรับขุนพลที่ทำ damage นะครับ ก็คือเข็มมิตรภาพนั่นเอง ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รู้แล้วว่าการเติมเงินช่องทางไหนเนี่ยคุ้มค่าที่สุดนะครับ แล้วก็เติมประมาณเท่าไหร่เนี่ยถึงจะคุ้มนะครับสำหรับการเติมผ่าน Paymall เนี่ยมันก็จะได้ item code มานะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ทำการเติมเงินแล้วก็จะแจก item code โดยกิจกรรมเนี่ยติดตามได้ในหน้า Facebook นะครับ วันนี้ผมไปก่อนไปละเจอกัน บ๊ายบาย